ตลอดช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราต้องได้พบเจอกับผู้คนมากมาย หลายแสนหลายล้านคน บางคนเข้ามาในชีวิตแค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็จากไป บางคนแค่ได้เดินสวนทางกัน บางคนได้พูดคุยกัน บางคนสนิทสนมเป็นเพื่อนกัน บางคนผูกพันเป็นคนรัก เป็นสามี เป็นภรรยา บางคนรักกันมากมาย แต่สุดท้ายก็ต้องจาก คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น นิทานเรื่องนี้อาจทำให้คุณเข้าใจบางอย่างมากขึ้น มีชายหญิงคู่หนึ่งรักกันมาก คบกันมาสามปี ทั้งสองตกลงจะแต่งงานกัน เมื่อกำหนดวันเรียบร้อย ฝ่ายชายเองก็รอคอยวันที่จะแต่งงานกับหญิงสาว ต่อมาไม่นานฝ่ายชายรู้ข่าวว่า คู่รักของตนแต่งงานกับชายอื่นอย่างกระทันหัน โดยฝ่ายหญิงเองก็เต็มใจไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด เมื่อได้ทราบข่าวเขาทั้งงงและเสียใจมาก ร้องไห้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไม่นานก็ป่วยหนักเพราะตรอมใจเวลาผ่านไปฝ่ายชายป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ ไปหาหมอเท่าไหร่อาการก็ไม่ดีขึ้น ขณะที่นอนซมอยู่ที่บ้านนั้น มีหลวงตาแก่ๆเดินผ่านมา เมื่อมาถึงหลวงตาหยุดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วมองเข้าไปในบ้านจึงเคาะประตู เด็กรับใช้ออกมาเปิดประตู พบว่าเป็นพระ จึงบอกไปว่าไม่ทำบุญ นิมนต์ข้างหน้า หลวงตายิ้มอย่างมีเมตตาแล้วพูดว่าอาตมาไม่ได้มาบิณฑบาต ในบ้านมีคนป่วยใช่ไหมอาตมาพอมีความรู้ทางด้านการแพทย์นิดหน่อย ไม่รู้พอจะช่วยได้หรือเปล่า เด็กรับใช้ได้ฟังก็อึ้ง แต่ก็บอกว่าตัดสินใจเองไม่ได้ ต้องขอไปถามเจ้านายก่อน แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านถามเจ้านาย เจ้านายตอบอย่างตัดรำคาญว่า อยากเข้ามาก็เข้ามา หลวงตาเข้าไปพบที่ห้องนอน พบว่าชายคนดังกล่าวนอนอย่างหมดอาลัยตายอยากอยู่บนเตียง สีหน้าซีดเซียวร่างกายซูบผอม ประหนึ่งครึ่งคนครึ่งศพเด็กรับใช้นำน้ำดื่มมาถวายหลวงตา พร้อมจัดเก้าอี้ถวายข้างๆเตียงของชายคนนั้น หลวงตายิ้มแล้วพูดว่าอาการหนักเลยนะ ชายคนนั้นนิ่งเงียบไม่สนใจในสิ่งที่หลวงตาพูด หลวงตาตรวจอาการพอเป็นพิธีจึงกล่าวว่าโทรมมากเลยนะ ชายคนนั้นก็ไม่สนใจ หลวงตาบอกว่าถ้าไม่เชื่อลองดูที่กระจกนั่นสิ ชายคนนั้นก็ยังไม่สนใจ แต่ขณะที่หางตาเหลือบไปที่กระจกแต่งตัวในห้องนอนเขามองเห็นภาพของคนที่รักอยู่ในนั้น ไม่นานภาพของคนรักก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นภาพทิวทัศน์ชายทะเล ที่ชายทะเลแห่งนั้นเงียบสงบไม่มีคนผ่านไปมา ขณะที่ชายป่วยคนนั้นมองภาพในกระจกด้วยความสนใจ เขาพบว่ามีศพหญิงสาวนอนเปลือยกายอยู่ที่ชายหาด เวลาผ่านไปสักครู่มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามองเห็นศพหญิงคนนั้นด้วยความรังเกียจ แล้วเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วต่อมาพักใหญ่มีชายอีกคนเดินผ่านมา เขามองเห็นศพนั้น เขานึกสงสารจึงถอดเสื้อนอกออกมาคลุมร่างของหญิงสาวคนนั้น แล้วเดินจากไป พักใหญ่อีกเช่นกัน มีชายอีกคนเดินผ่านมา เขาพบคนนอนมีผ้าคลุมอยู่ จึงเปิดออกดู เมื่อพบว่าเป็นศพด้วยใจสงสาร จึงจะฝังให้เรียบร้อย แต่ก็ไม่มีเครื่องมือจะขุด เขาจึงตัดสินใจใช้มือทั้งสองข้าง ค่อยๆโกยทรายขึ้นมา เขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเย็น เมื่อได้หลุมใหญ่พอสมควร จึงได้ฝังศพผู้หญิงคนนั้นเรียบร้อยแล้วจากไป จากนั้นภาพในกระจกก็เปลี่ยนเป็นภาพของศพหญิงคนนั้น แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพของหญิงคนรัก เมื่อเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ สักพักก็ปรากฏเป็นภาพชายคนที่สอง แล้วก็ค่อยๆจางหายไป เหลือแต่เงาของตัวเองในกระจก ทันใดนั้นหลวงตาพูดว่า ทีนี้เข้าใจหรือยัง ศพนั้นคือคู่รักของโยม ชายคนที่ช่วยฝังศพเธอผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ ชาตินี้เธอเลยแต่งงานกับเขา ส่วนโยมช่วยคลุมศพเธอ จึงผูกวาสนาสามปี ตอนนี้ครบสามปี วาสนาสิ้นแล้วก็ต้องจากกัน เมื่อชายคนนั้นฟังจบก็กระอักเลือดออกมา เด็กรับใช้ตกใจมาก หลวงตายิ้มแล้วบอกว่าโยมรอดแล้ว เมื่อกี้โยมกระอักเลือดเอาเลือดเสียออกมาแล้ว ต่อมาไม่นานชายคนนั้นก็ได้ออกบวชติดตามหลวงตารูปนั้นในที่สุด คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความสัมพันธ์ พ่อแม่ พี่น้อง ญาติ เพื่อน ศัตรู คนรัก ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย เมื่อมีวาสนาไม่ต้องเรียกร้อง ถึงเวลาก็มาเจอกัน เมื่อสิ้นวาสนาก็ต้องจากกัน รั้งยังไงก็ไม่อยู่ ในตอนที่ยังไม่จากกัน คุณได้ทำดีต่อคนของคุณหรือยัง เพราะเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกัน ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรืออำนาจล้นฟ้า ก็เรียกมันกลับมาคืนไม่ได้ทำดีต่อกันไว้ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะต้องจากกันเมื่อไหร่ ทุกวจีกรรม กายกรรม และมโนกรรม ที่เรานึก ที่เราคิด ที่เราพูด เป็นกรรมทั้งหมด อยู่ที่เจตนา เป็นบุญหรือบาป ล้วนส่งผลต่อปัจจุบันและอนาคตทั้งนั้น ทำดีต่อกันไว้จะดีกว่า เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้าอันไหนจะมาก่อนกัน หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ